วันศุกร์แบบนี้พาไปเที่ยวหลาดใต้โหนดที่พัทลุงกับน้อยสุนิสาแสงระวีครับ
หลาดใต้โหนดเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวของจังหวัดพัทลุง เป็นแหล่งช้อปชิมที่มีชื่อเสียงมากว่า สิบสาม ปี ตลาดใต้โหนดเป็นตลาดที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ รวมถึงมีความห่วงใยต่อธรรมชาติอีกด้วย หลายคนอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
อาสาพาเที่ยววันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาที่หลาดใต้โหนดจังหวัดพัทลุงค่ะ เขาบอกว่าตลาดแห่งนี้ยังครองใจนักท่องเที่ยวกันมาอย่างยาวนาน ด้านในจะมีอะไรบ้าง ตามน้อยไปชมกันเลยค่ะ
หลาดใต้โหนดตั้งอยู่หมู่ที่สี่บ้านจันนา ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เมื่อเริ่มแรกนั้น หลาดใต้โหนดเป็นแค่เพียงสถานที่อ่านหนังสือของเด็กๆและชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะ รวมถึงเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านศิลปะดนตรีเท่านั้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณนิยุทธสงสมพันธ์ หรือพี่ยุทธเจ้าของตลาดเล่าให้เราฟังค่ะว่า หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจึงได้เริ่มมาเปิดเป็นตลาด เนื่องจากว่าเห็นสินค้าของชาวบ้านยังไม่มีที่ขาย ก็เลยมาเป็นตัวกลางให้ชาวบ้านนำสินค้ามาขายค่ะ
เป็นสิ่งเสนอ ให้มา
ก็เริ่มตลาด เริ่มตลาดก็ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าพอเราอยู่ในพื้นที่ เราก็เห็น ชาวบ้านที่เขามีสินค้ามีของอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ ยังไม่มีไม่มีที่ขาย เราก็เป็นเป็นตัวกลาง ก็เริ่มจากเล็กๆแต่บอกว่าต้องเป็นเป็นสินค้าที่ของชุมชนเองที่ผลิตเอง เริ่มจากเล็กๆก็ค่อยๆโตขึ้นมาครับ
คุณจุฑาพรสุทธิโยธิน ผู้ดูแลตลาดแห่งนี้บอกว่าสิ่งที่ทำให้ตลาดใต้โหนดนี้ต่างไปจากตลาดชุมชนอื่นๆ ก็คือการตกแต่งร้านค้าและพื้นที่ของตลาดที่จะจัดเป็นโซนๆ จะเน้นการใช้วัสดุจากธรรมชาติมาดัดแปลงและออกแบบเพื่อให้มีความทันสมัย และยังให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการคิดค้นภาชนะใส่สินค้าได้ด้วย โดยจะให้นำวัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่ มาทำให้กลายเป็นภาชนะสุดเก๋ๆ เพื่อลดการใช้โฟมและพลาสติกค่ะ อีกทั้งยังมีความสดใหม่ ความสะอาดของอาหาร รวมไปถึงราคาสบายกระเป๋าด้วยค่ะ
ความยั่งยืนของเรานั้นเกิดจากว่าเราทำเป็นตลาดชุมชนจริงๆเราใช้การบริหารโดยให้แม่ค้าเป็นผู้บริหารเองไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ไม่ใช่เจ้าของตลาดนะคะ แม่ค้าเขาจะเป็นคนดูแลกันเองแล้วเราก็แบ่งให้มีหัวหน้าค่ะเป็นหัวหน้าโซน แล้วหัวหน้าโซนเขาจะดูแลอย่างใกล้ชิดก็ดูแลทั้ง ตัวบุคคลแล้วก็สินค้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเป็นตลาดที่ทำให้มันเกิดความยั่งยืน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ เป็นนาร้างแล้วก็ต้นไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะ เหมือนกับมีอาหารดีอากาศดีคนที่มาก็ทำให้อารมณ์ดีสุขภาพดีค่ะคนก็เลยอยากจะมาที่นี่
สำหรับตลาดใต้โหนดยังเป็นตลาดที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆเข้ามาหาประสบการณ์กล้าแสดงออกรวมไปถึงสร้างรายได้ให้กับตัวเองในทุกวันอาทิตย์อีกด้วยค่ะ บอกได้เลยว่านอกจากเราจะได้กินของอร่อยๆและช้อปปิ้งที่ตลาดใต้โหนดนี้แล้วเรายังได้เป็นส่วนหนึ่งในการลดโลกร้อนและทำให้เอกลักษณ์ของที่นี่คงอยู่ต่อไปอีกด้วยค่ะดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพสุนิสาแสงระวีห้าอาสาเพื่อประชาชนรายงาน